ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ซาร่า จะมาแนะนำวิธีการดูแล ผมและหนังศีรษะนะคะ นี่เลยค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ ชื่อว่า RVL ค่ะ ข้างในก็ประกอบไปด้วยยาสระผม ซีรั่มบำรุงผมแล้วก็ ครีมนวดหรือ conditioner นั่นเองนะคะ ค่ะซาร่าก็สระผมเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วยยาสระผม RVL นะคะ ยาสระผมตัวนี้นะคะ ไม่มีซิลิโคนแล้วก็พาราเบน ไม่มีสารที่ทำให้อุดตันหนังศีรษะนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หอมแบบไฮโซด้วยนะคะ ค่ะ และตัวต่อไปนะคะก็เป็นซีรั่มตัวนี้ค่ะ และตัวถัดมาก็จะเป็น conditioner ตัวนี้ค่ะ conditioner ตัวนี้เขย่าขวดนะคะ